เราจะไปดูในพื้นที่ภาคใต้นะครับก็มีการจัดพิธีปลงผมนาคในโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
จังหวัดนราธิวาส ณ วัดทองดีประชาราม อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ได้มอบหมายให้นายสังคมเกิดก่อ ปลัดจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในพิธีปลงผมนาคโครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในภาพรวมมีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบแปด นาคและในส่วนของจังหวัดยะลาที่วัดนิโรธสังฆารามหรือวัดหัวควร อำเภอเมืองยะลา พันเอกภูมิเดชาพวงเจริญ รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประกอบพิธีปลงผมนาคจำนวน แปดสิบเอ็ด นาคในโครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนางฉลวยพงสุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการ ครอบครัว และญาติของผู้บรรพชาอุปสมบท ร่วมในพิธีกันเป็นจำนวนมากด้วยความปลาบปลื้ม ซึ่งระหว่างนี้ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติจะได้ศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนการปฏิบัติธรรมทางพุทธศาสนาต่อไป